กราบสบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนบ่ว่าสิเป็นต่างประเทศอยู่ในประเทศเนาะก็สบายดีเนาะ มื้อนี้แม่น้องปามี่ก็ได้เดินทางออกมาตามหาสาวโสดอีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง แม่น้องปามี่ก็ได้เดินทางมาบ้านพินใต้ แต่ว่าเห็นน้องเพิ่นออกหลายๆช่องนั่นแหละ แต่ว่าแม่น้องปามี่ก็ยังบ่เคยมาจักเทื่อเนาะ เป็นครั้งแรกพ่อแม่พี่น้อง โอเคพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่ว่าแม่น้องมาฮอดแล้วก็ โอเคเข้าไปโอ้ไปลมกับน้องเพิ่นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีเด้อ
โดยสบายดีเนาะ
สาวโสดเฮาเนาะ ชื่อว่าจั่งใดเนาะเอื้อย
โดย
ชื่อหนูน้อย
หนูน้อยเนาะ
โดย
อืม
หนูน้อยบ่
แม่น
อ๋อ
ชื่อเอื้อยหนูน้อย
บ่แม่นหนูนาเด้เนาะหนูน้อยเด้ออันนี้เด้อ
<laughs> อายุได้เท่าใดแล้ว
สาวสี่
อายุยี่สิบสี่เป็นรุ่นเอื้อยสาวสายปีหนึ่งเด้ ใกล้ๆกันเนาะอืม โดย เอื้อยนี่ อ่าเอื้อยหนูน้อยนี่เรียนจบแล้วแม่นบ่
แม่น จบ ม.ปลาย
จบ ม.ปลายซื่อๆบ่ แม่น ก็เลยไปเรียนตัดหยิบต่อบ่
ไปเรียนนำพี่น้องตอนนี้
อืมบัดนี้ตัดหยิบเป็นแล้วก็ มาเปิดร้านเป็นของตัวเองแม่นบ่
แม่น อยากอยู่เรือนกับพ่อแม่
อืม
แต่ว่าอยู่
เบิ่ง
อยู่นำเอื้อยเลาก็อยากจ้างต่ออยู่ แต่ว่าอยากออกมาอยู่เรือน
อืม โดยโดยอันที่ว่าจักหลายๆอันนี้ของเอื้อยผู้เดียวเบิดเลยบ่
แม่น
แบบว่าเอื้อยรับสอนนำจั่งซี้บ่
ยัง ยังบ่ทันสอน
อืม
แบบว่ายังบ่ทันพร้อมเทื่อหั้นน่ะ แบบว่า
โอ้โดย
ร้านก็ปิดไปปิดมา แบบว่าบ่ได้อยู่กับที่ เพราะว่าเรือนนี่มีแต่นอนซื่อซื่อ ยังบ่ทันมีเรือนครัวหั้นน่ะ
โอ้
ก็เลย
ปกติอยู่ไสซะเอื้อย
อยู่เถียงอยู่ลุ่ม หยับเอาลงไปอีก
อืมอยู่พู้นเบิดเลย
อ้าวทางหลังนี่บ่แม่นเรือนเจ้าบ่
เรือนแต่บ่มีเรือนครัว มีแต่นอนซื่อซื่อ
อ๋อ
นอนซื่อๆเนาะ
แม่น บ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแหละหยับลงไปอีก อยู่กับเถียงหั้นน่ะ
อืมโดยๆก็คือ ขออนุญาตถามเนาะทางเอื้อยนี่หากะเปิดบ่ในร้านหรือว่าจั่งใด
เปิดหลายปีแล้ว
อืม
แม่น ค่อยขยับขยายมา ตอนออกมามื้อแรกก็บ่ได้มีหยัง
อืม
มีแต่ตัวและมีแต่จักรหน่อยหนึ่ง
บัดนี้เราเห็นเครื่องก็หลายเนาะเบิ่งทรงคือสิแบบว่าโอ้เตรียมพร้อมเลยหั้นนะแบบ
สิขายดีอยู่เนาะ
การงานหรือว่ารับลูกน้องอิหยังจั่งซี้รับผู้มาเรียนนำหั้นนะ <laughs> เห็นเราก็เบิ่งร้านเอื้อยเพิ่นก็ใหญ่เนาะ เอื้อยเป็นเฮ็ดคนเดีคนเดียวเลยบ่
แม่น
อืม
เพราะว่าตอนเรียนน่ะแบบว่าจักรมันเป็นรุ่นเก่าหั้นน่ะ ออกมาแล้วก็มันมีรุ่นใหม่ออกมาเรื่อยเรื่อย
อ๋อ ก็เลยซื้อใหม่ซื้อใหม่ไปเรื่อยๆบ่
ค่อยขยับขยาย
<laughs> อื
เพราะว่าตอนนี้ก็
ม
แบบจักรแซกก็ออกมาใหม่ เตาเลาะเตารีดของเอื้อยก็มันเป็นรุ่นเก่าอยู่หั้นน่ะ
อืม โดย ก็คือที่อยู่ทางหลังนี่เนาะก็แม่นผลงานฝีมือของเอื้อยเองเลยบ่นี่
แม่น
อ๋อฝีมือของเอื้อยเพิ่นนี่ก็บ่แม่นธรรมดาเด้อ ทางผ้าอันนี้ในตู้ก็แม่นผ้าที่สำหรับสิมาไว้ตัดเสื้อบ่เอื้อย
แม่น เฮ็ดแต่เสื้อ มีแต่แพร
เจ้าก็เอาสิ้นมาขายนำบ่
แค่ตัดเสื้อเนาะ
ซิ่นยังบ่ได้เอามาขายเพราะว่านำบ่ทัน
อ๋อ
ซิ่นน่ะแบบว่า อั่น เอามาก็หลุบ เพราะว่ามัน
มันมีรุ่นใหม่เลย
แม่น มันบ่พอได้ขายอยู่เขตนอกไง
แม่นเนาะแต่ว่าทางเอื้อยนี่เพิ่นก็นั่นเนาะครอบครัวอยู่จักคนเอ่ย
มีเอื้อยสามคน แต่ว่าเอื้อยหั้นแต่งงานออกเรือนหมดแล้ว
อ๋อ
ยังแต่ผู้เดียว
เจ้าเป็นคนเล็กบ่
ลูกหล้าบ่
ลูกหล้าเนาะ
แม่น
สาวหล้าโอ้ยลูกสาวหล้าได้อยู่เรือนบัดนี้มูลมั่งก็หลายเด้เพิ่นว่า
อืม
แล้วก็มีอาชีพเป็นของตัวเองแล้วเนาะถือว่าโอเคแล้วเนาะเพิ่นก็สิได้แบบว่าหยิบแต่ละมื้อนี่ก็มีนั่นอยู่บ่เอ่ยมีลูกค้าหลายอยู่บ่
มีมาเรื่อยเรื่อยหั้นนะ ส่วนหลายก็รับตามที่ไว
อ๋อ
นัดเป็นมื้อเอา
โดย
หยิบก็ใช้เวลาโดนแหน่กว่าสิแล้วต่อหนึ่ง
ประมาณจักมื้อ
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ตัวหนึ่งน่ะบ่
แม่น
อ๋อ
มีหลายขั้นตอนอยู่
หลายขั้นตอนเนาะเพื่อสิแล้วเพื่อเพิ่นก็ยังเราก็ยังเราก็มาเทื่อแรกเนาะแม่น้องปามี่
โดย
ยังบ่ได้มาลองใช้บริการนำเอื้อยเพิ่น <laughs> ก็คือหยิบสิ้นนี่เอื้อยเอาผืนหนึ่งราคาเท่าใด
เริ่มต้นห้าสิบพัน
อืมเริ่มต้นห้าสิบเนาะ
แม่น
โอเค
ถ้าเย็บแพรกงแพรกาวก็อีกตามหยับขึ้นไปอีก
เอ่อหยิบแค่กาวก็คือว่าสิใส่ซับในให้ข้างในบ่
แม่นแม่น บาง บางผืนก็บ่มีมาหั้นนะ
อืม
ทางร้านก็เลยได้รีดให้
อืมโดยโดยเราก็รู้อาชีพการงานของเอื้อยเพิ่นก็คือตัดหยิบแหน่แล้วก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาพร้อมบ่เอ่ย
แม่น ฮอดยามนาก็เฮ็ดนา
เฮ็ดนาเนาะ
แล้วนาแล้วจึงออกมาเปิดร้านใหม่
อืม ทางเอื้อยเพิ่นก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแหน่แล้วก็คือว่าแถวบ้านพีนนี่เพิ่นมีอาชีพเฮ็ดเตานำบ่
แม่น
ทางเอื้อยก็เฮ็ดอยู่บ่ครอบครัวเอื้อย
เป็นของเอื้อย
อ๋อ
มีเรือนใกล้กัน
อืมแต่ว่า
เอื้อยแท้แท้นี่แหละ
โดยมีแต่เอื้อยเพิ่นเฮ็ดอาชีพเตาเนาะทางน้องเพิ่นก็เฮ็ดอ่าอาชีพตัดหยิบก็คืออ่ายังแต่เอื้อยเนาะอยู่ผู้ยังเหลือเอื้อยคนเดียวที่อยู่นำพ่อนำแม่แม่นบ่
แม่น แม่น
อาชีพก็คือตัดหยิบกับเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่เวลาเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่พ่อแม่บ่สบาย
แม่น พ่อแม่พาเฮ็ด
อืมเพิ่นก็ถือว่าอายุยังบ่หลายยังแข็งแรงอยู่บ่
ก็หลายแล้ว แต่ว่าส่วนหลายก็เขาเอื้อยแหน่มาช่วยแหน่ หาคนมาช่วย
อืม
เพราะว่าในเรือนบ่มีคน บ่มีผู้ชายหั้นน่ะ
โดย อืมโดยขออนุญาตถามเนาะเพิ่นก็อายุหลายบ่
แปด อั่น เก้าสิบแล้วพ่อแม่น่ะ
โอ้แปดเก้าสิบแล้วเนาะ
แม่น
โดย
แล้วเพิ่นก็เฒ่าแล้ว
อืมโดยตอนนี้เพิ่นอยู่เพิ่นบ่อยู่เถียงนา
แม่น เพิ่นก็เฝ้าเถียง เฝ้าสวนผัก
ปลูกผัก ปลูกหยังเนาะ
โดย เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่เถียง
อืมโดยๆก็พอได้รู้แล้วเนาะว่าเอื้อยหนูน้อยเนาะเพิ่นก็มีอาชีพของเพิ่นเองแล้วเนาะก็ถือว่าโอเคเด้อคนเราเนาะมีอาชีพเป็นของตัวเองมีตัดหยิบหลังจากที่ว่าจบฤดูกาลเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะเราก็ใครกว่าอยู่ล้าๆนะนั่งอยู่ซื่อเราก็มีอาชีพรับจ็อบรับหยังไปเนาะโดยอ่ะ
น้องเปิดใจได้จักมื้อละ
ก็บ่โดนประมาณมื้อสองมื้อหั้นนะ
อืมหาก็เปิดได้สองสามมื้อบ่
อ๋อ
แม่นแต่ก็บ่ค่อย
อืม
อั่น ได้ลมปานใด บัดว่างก็ค่อยลม
อืมมีอ่าหนุ่ม เอฟ ซี เพิ่นทักมาหาหลายอยู่บ่
ก็ทักมาอยู่แต่บ่ค่อยได้ตอบปานใด
อ๋อ
บัดว่างก็ตอบหั้นนะ เป็นบางมื้อก็บ่ได้ตอบคุมื้อ
อืมคือว่าแหละเนาะก็ทางเอื้อยเพิ่นก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงแล้งเนาะรับงานตัดหยิบหลายนะเพราะว่าเพิ่นสิกะเตรียมสิแต่งงานแต่งดองเพิ่นก็มาหยิบชิ้นหยิบเสื้อนำเนาะก็เลยเฮ็ดให้บ่ค่อยว่างปานใดเนาะเราก็ต้องเข้าใจ
โดย แม่น
ช่วงนี้งานก็หลายเนาะ
เด้อตัวนี้ แม่น
โดย
แม่น
บ่ค่อยว่างก็บ่ว่าเพิ่นขี้คุยขี้องเด้อ
บ่ว่าสิเป็นงานดองบ่หรือว่างานบุญบ่เนาะ ช่วงนี้ก็คือน้องเพิ่นก็สิมีงานเข้าหลายอยู่ เพราะว่าเทศกาลนี้ก็งานดองแหน่ งานบุญแหน่ประมาณนี้
มื้อนี้เราก็มาพร้อมกับเสียงลมเนาะ <laughs> ลมแรงมื้อนี้ก็สิมีเสียงดังบึ้นแหน่โดยก็ทางเอื้อยนี่เนาะเปิดใจนี่มีจำกัดอายุอยู่บ่เอื้อย
บ่ได้จำกัด
บ่ได้จำกัดเลย
โดย
อืมเอาตามตัวจริงเลยแหละเอ้ยเอาตามใจเจ้ามักเลยได้
แม่น
<laughs> แต่ว่าบ่จำกัดเนาะ
โดย
อืมอ่าแต่ว่าคืออายุเอื้อยนี่ยี่สิบสี่เนาะก็มักประมาณยี่สิบสี่ขึ้นไปเลยบ่
แม่นแม่น
ฮอดฮอดฮอดไสก็ได้บ่
อายุหลายก็สิไหวบ่
ค่อยลมไป
ค่อยลมไปเนาะเว้า
<laughs> ให้ลงไป
แม่น
ง่ายๆก็คือเปิดโอกาสให้ลมนำเบิดเนาะ
โดย
ถ้าผู้ใดโอ้ลมกันถูกใจกับเพิ่นเพิ่นสิเลือกเองเพิ่นดอกเนาะ <laughs> ค่อยว่ากันอีกทีตอนนะแต่เว้าง่ายๆก็คือทางเอื้อยหนูน้อยเพิ่นเปิดโอกาสให้ลมนำเบิดเนาะบ่จำกัดอ่าหนุ่มไทยหนุ่มลาวได้เบิดบ่เอื้อย
ได้อยู่
ได้เบิดเนาะบ่ห้ามบ่หมายเด้ติบ่
บ่ บ่ได้ติ
บ่ติเอ้อคนงามปานนี้คือนั่นแท้เนาะบ่บ่เลือกแน่บ่
ค่อยเบิ่งไป
<laughs> ค่อยเบิ่งไปเนาะ
แม่น ต้องใช้เวลาโดนแหน่
แม่นอืมโดยๆ
น้องบ่ได้ตัดเสื้อออกแบบมาขายเองบ่ได้ตัดบ่
แบบตัดขายให้ยังบ่ได้ตัด มีแต่เขาเจ้ามาสั่งแล้วตัดให้เขาเจ้า
อืม
อ๋อ
หั้นนะ
โดยโดย
มีแต่สั่งตัดเอา
มีแต่สั่งตัดเอาเนาะ
โดย
แม่น
ก็คือมื้อนี้นี่มีออเดอร์หลายอยู่บ่ซะ
อั่น ฮอดเดือนหน้าพู้น
ออเดอร์นะ
แม่น นัดเป็นวันวันไปเพื่อสิแล้วตัวหนึ่งเด้ ใช้เวลาโดนเพื่อสิแล้วตัวหนึ่ง
เรา เรา เราจองไว้อะเนาะแบบว่าลูกค้าจองไว้ก็ตัวนี้ก็ประมาณสองสามมื้อสามมื้อนะก็ลงคิวไว้เด้
นัดเป็นวันเอา
อืมโดยก็คือทางเอื้อยนี่มีแต่มีได้อาชีพแล้วก็บ่ได้แบบว่าคิดอยากไปทางอื่นแล้วเนาะ
ยัง น้องนี่ขายเครื่องสำอางนำบ่นี่นะ
ก็อยากไปอยู่
อืม
ก็อยากไปหาทุนมาต่อเติมร้านต่อหั้นน่ะ
อ๋อ
เพราะว่า
ยังบ่แล้วบ่นี่
แม่นยัง เพราะว่าร้านเนี่ยกะโหลก็ปูเอาข้างหนึ่งพอได้อยู่ก่อน
อ๋อ อ๋อ <laughs> แม่นอยู่เนาะ
ทางหน้าก็ยังบ่ได้ก่อ ตอนเช้าก็อยากแดดแหน่หั้นน่ะทางหลังเรือนก็ยังบ่มีเรือนครัว
อืม ก็คิดว่าอยากไปหาทำงานหาทุนสักก้อนหนึ่งเนาะ
ก็ แม่นอยาก อยากมาลงทุนให้เพียบพร้อมหั้นน่ะ
อ๋อ
ก็คิดอยู่แต่บ่มีคนเบิ่งพ่อเบิ่งแม่ก็เลย
อืมโดย
ให้อยู่ไปก่อน
อยู่ไปก่อนเนาะโดย
ครีมทาผิวหรือว่าเครื่องสำอางเจ้าเอามาขายบ่
แม่น เอามาทาผิว
อ๋อ
ฮอดยาม
นอก
ฮอดยามหนาวแล้วก็เอามาเบิ่งเผื่อลูกค้ามา
อืมโดย
ก็
นอกจาก
โดย
ตัดหยิบเพิ่นก็ยังมีเครื่องสำอางขายนำเนาะ
ของเอื้อยก็มาฝากขายแหน่ ของเอื้อยขายเครื่องสำอาง ช่วยกันขายหั้นน่ะ
โดยโดย
โดย
เป็นของเอื้อยเพิ่นนำเนาะ
โดย
แต่ละคนนี่ถือว่ามีอาชีพเบิดทุกคนเนาะแบบว่าบ่ปล่อยให้อยู่ล้านะ
โดย โดย
มักค้าขายเนาะแต่ละคน
โดย คอยหาไปแหละแต่ละคน
อืมโดย แม่นแม่นเนาะถ้าเราบ่หาก็บ่รู้สิกินไสเนาะ
โดย
ทุกมื้อนี้ก็โอ้โดยโดยเราก็ได้มาโอ้ลมกับเอื้อยเพิ่นก็เนาะได้รู้แล้วว่าอ่าชีวิตการเป็นอยู่ของเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะหรือว่าการที่เพิ่นเปิดใจก็ยังหัวใจก็ยังโสดยังว่างอยู่บ่
ว่างบ่ได้
ยังว่างอยู่เนาะเพราะว่า
ญ้อนว่าบ่มีเวลาปานใดหั้นน่ะ
อืม
ก็เลยเฮ็ดให้บ่ค่อยมีคนลม
โดยโดยเพิ่นว่าจักว่าญ้อนว่าเจ้าบ่มีเวลาลงสิจักเจ้ายังโสดมาฮอดนี้
ก็ว่าแม่น กับบ่ได้ออก บ่สู่ออกไปไสแหน่หั้นน่ะ บ่ค่อยไปลิ้นทางใด
อืม ส่วนหลายอยู่แต่เรือนบ่
แม่น บ่ได้ออกเลย
เราก็มาแถวนี้เรื่อยอยู่เนาะแต่ว่าบ่ค่อยเห็นเอื้อยเพิ่น
โดย
แม่น ส่วนหลายก็บ่ค่อยมีไผเห็น
<laughs>
เพราะบ่ค่อยได้ออกไปไส
ก็เลยน่าสิเป็นเหตุผลนี้แหละเนาะบ่ค่อยมีเวลามีแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่มีเวลาโอ้ลมกับหนุ่ม
โดย กับเรือนก็อยู่นอกหมู่แหน่หั้นน่ะ ก็เลยบ่ได้เข้าบ้านเข้าเมืองปานใด เรือนก็อยู่โดดโดดคนเดียว
เบิ่งเอื้อยนี่ก็ทรงสิเป็นคนบ่มักเล่นมักเที่ยวปานใดเนาะ
แม่น บ่เคยลิ้นเลย
บ่เคยเลยบ่
แม่น
เทศกาลหยังบ่ได้ไปนำหมู่เลย
ไปอยู่แต่ไปกับครอบครัวเท่านั้นหั้นน่ะ ไปกับพ่อกับแม่กับเอื้อยกับน้องแหละไปได้
กับครอบครัวเนาะอืมโดย
กับหมู่กับคู่นี่บ่ได้ไปเลย
อืมเพิ่นก็ถือว่าเป็นคนมักเก็บตัวเนาะว่าง่ายๆก็บ่มักไปหาลิ้นสังสรรค์ปานใดไปได้กับครอบครัวเท่านั้นเนาะ
แม่น
อืมโดยโดยอ่าแบบว่าช่องทางการติดต่อได้ซะเอื้อย
มีแต่เฟซหั้นน่ะ
LINE บ่ได้เล่นบ่
LINE บ่ได้ลิ้น ลิ้นบ่เป็นซ้ำ
เอ้า
บ่ได้โหลดมา
โดยโดยทางเอื้อยเพิ่นก็ลิ้นแต่ LINE เนาะ และเอื้อยเพิ่นพร้อมให้ อ่า พวกเราหน้าไมค์เลยบ่หรือว่าหลังไมค์
หลังไมค์
อ๋อ เป็นหลังไมค์เอาเนาะ เพราะว่าเอื้อยเพิ่นสะดวกเป็นหลังไมค์เด้อ เอฟ ซี เบิดทุกท่านเนาะ บ่แม่นว่าเราอยากกักไว้จั่งซั้นจั่งซี้เนาะ เพราะว่าความสะดวกใจของเพิ่นเองเนาะ
โดย
โดยโดยทางเราก็มาโอ้ลมกันเอื้อยน้อยๆก็บ่อยากรบกวนเวลาเพิ่นหลายเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็มีงานรับงานทำเวียกของเพิ่นเนาะ บ่อยากรบกวนหลายกว่านี้ทางเราก็ขอบมุกขอบใจทางเพิ่นหลายๆที่มา อ่า ให้พวกเราโอ้ลมนำเนาะ โดยทางเราก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ โดยสบายดีเด
โดย สบายด
้อ
ี
ไปทางข้าง